สวัสดีค่ะ พบกับช่อง FC หมอลำมาแรงกันอีกเช่นเคยนะคะ สำหรับคลิปนี้นั้นเราจะมาพูดถึงน้องต้นข้าว หากย้อนคำพูดของครูสลาคุณวุฒิชวนให้ขนลุก ครูสลาพูดถึงน้องต้นข้าวด้วยประโยคนี้ เด็กคนนี้ไม่ธรรมดาความสำเร็จในวันนี้คือผลของการฝึกซ้อมและความเพียรพยายามของวันวานที่ผ่านมา โดยน้องต้นข้าวฝึกซ้อมมาเป็นระยะเวลายาวนาน ตั้งแต่อนุบาลสาม วันเวลาแห่งการฝึกซ้อมคือคุณค่าที่เกิดขึ้น แบบค่อยเป็นค่อยไป สะสมบ่มเพาะ แม้ว่าจะไม่มีใครพูดถึงก็ตาม แต่เมื่อสิ่งที่ฝึกซ้อมนั้นเป็นสิ่งที่ถูกต้องและมีการซ้ำๆ จนวันหนึ่งเราได้ยืนบนเวทีที่มีคนรับรู้และมีคนกล่าวถึงมากมาย จนเกิดเป็นชื่อเสียงโด่งดัง เวทีแล้วเวทีเล่า แต่ละเวทีจะเป็นสิ่งที่ยืนยันถึงความสำเร็จจากผลแห่งการฝึกซ้อมนั้น เวทีหนึ่งที่ยืนยันความสำเร็จของน้องต้นข้าว ก็คือการได้รับเกียรติร้องเพลงเปิดงานกีฬาแข่งขันฟุตบอล ชิงถ้วยพระราชทานคิงคัพ ครั้งที่ ห้าสิบเอ็ด จังหวัดกาญจนบุรี และทุกเวทีที่น้องยืนในวันนั้น และวันนี้ล้วนเป็นเวทีที่ยืนยันถึงความสำเร็จในวันนี้ที่เกิดจากผลของการฝึกซ้อม ด้วยความภาคเพียรเป็นเวลายาวนานนั่นเองหากย้อนกลับไปจากรายการดวลเพลงชิงทุน สองพันยี่สิบห้า ที่น้องต้นข้าวได้เสียแชมป์ หกสิบแปด สมัย ให้กับฟุกผู้ผู้ท้าดวลแล้ว และเป็นประเด็นพูดถึงต่างๆนานา หากย้อนคำพูดของครูสลา ที่ได้พูดถึงน้องต้นข้าว ในช่วงที่น้องต้นข้าวได้เสียแชมป์ ถือว่าเป็นคำพูดที่ฟังแล้วขนลุกและมีการพูดถึงน้องต้นข้าวว่าเด็กคนนี้นั้นไม่ธรรมดา โดยในช่วงในรายการฟุกหลานชายกตัญญูของปู่ย่าได้มาหาทุนเรียนปริญญา ซึ่งร้องเพลงไอ้หนุ่มตังเกได้เพราะมากๆ โดยครูสลาคุณวุฒิชมการร้องเพลงของฟุกว่าเก่งมาก ต้นทุนเสียงเพราะ เอาเสียงมาใช้ได้ถูกต้อง ท่อนฮุกร้องได้ดีมากแต่จุดอ่อนภาพรวมยังท่องอยู่ ยังไม่มีเสน่ห์ ต้องร้องให้ชำนาญ จะกล้าเล่นกล้าเล่ามากกว่านี้ ขณะที่ต้นข้าวแชมป์ หกสิบแปด สมัย มาในเพลงหนูไม่รู้ของแม่ผึ้งพุ่มพวงดวงจันทร์ แต่ดูเหมือนจะมีปัญหาแล้ว เพราะต้นข้าวมีอาการลืมเนื้อร้องพลาด โดยหลังร้องจบครูสลาได้กล่าวว่า เพลงพุ่มพวงดวงจันทร์กับต้นข้าวดูเหมือนว่าเชื่อมือตลอด รวมทั้งครั้งนี้ด้วย ยิ่งร้องยิ่งรู้หนูแตกฉานมาก กับการร้องวิชาพุ่มพวงดวงจันทร์ รู้ว่าจะวางน้ำหนักยังไง ทั้งจริต เรื่องอารมณ์ รู้ได้ละเอียด โดยเฉพาะกับเพลงนี้ พิสูจน์ต้นข้าวทำเป็นจริงๆ แนวทางเพลงแบบแม่ผึ้ง ชื่นชมนะลูก และเด็กคนนี้นั้นไม่ธรรมดา และขอ และก็ชอบสปิริต วันนี้ร้องมันมีปัญหา มันชัดมากว่าเรามีมือ แต่ครูชอบหัวใจศิลปิน การไปต่อการไม่หยุด การสลัดให้มันหลุด ทำสิ่งที่เหลือให้ดีที่สุด สัญชาตญาณที่นักร้องต้องมี อยากให้หนูภูมิใจสิ่งที่ทำ ประกาศยี่ห้อว่าต้นข้าวเป็นนักร้องได้แล้ว เก่งมาก ก่อนคะแนนเสมอกันให้ครูสลาตัดสิน ครูสลาให้ฟุกเป็นแชมป์คนใหม่ พร้อมทั้งกล่าวว่า เหตุการณ์ที่แชมป์ร้องแล้วมีปัญหาเนื้อเพลง แชมป์คือต้นข้าว ร้องแล้วติดปัญหาของเนื้อเพลง เกิดขึ้นอยู่บ่อยครั้ง และบ่อยครั้งที่ไปต่อได้ ไปต่อได้อยู่ แต่ขึ้นอยู่กับคู่ต่อสู้ ว่าห่างชั้นแค่ไหน แต่กับวันนี้มันไม่เป็นแบบนั้น เพราะว่าฟุกแม้จะไม่ดีที่สุด แต่ก็ดีพอ ถ้าเต็มร้อยฟุกอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า ถึง แปดสิบ แต่พอต้นข้าวสะดุด ทำให้วนหลายรอบ ทำให้ชัดเจนตรงนั้น เทียบเป็นเปอร์เซ็นต์ อาจอยู่ที่ เจ็ดสิบ ส่วนที่หายไปวันนี้เยอะพอสมควร เป็นเหตุผลให้เพียงพล้ำในวันนี้ หวังว่าต้นข้าวจะมีพลัง ทุกคนเอาใจช่วย ต้องยอมรับข้อเท็จจริง เคารพความฝันคู่ต่อสู้เรา ครูกรรมการก็เสียดาย แต่ต้องตัดสินตามเนื้อผ้าที่เป็น ขณะที่มีการพูดถึงกันต่างๆนานา หลายคนก็เสียดายเสียใจ ไม่ทันตั้งตัวเตรียมใจ บ้างก็ปลอบขวัญต้นข้าว ไม่ต้องเสียใจ และหลายคนก็ชื่นชมครูสลา ว่าตัดสินได้ดีมาก อาทิ ไม่ทันเตรียมใจตั้งไว้สูง คิดไว้ว่าน้องจะน่าจะได้ร้อยสมัย สิ่งที่ดีในชีวิตมีอยู่แล้วก็หายไป ตอนเย็นเฝ้าดูทุกวัน น้ำตาน้องต้นข้าวไหลต่อหน้าคนทั้งประเทศ เป็นอีกวันที่มีน้ำตาเหมือนกัน ความอ่อนล้าพักผ่อนน้อยเลยทำให้เสียแชมป์ หนูทำดีที่สุดแล้วลูก ผู้ใหญ่ยังทำไม่ได้แบบนี้เลย ไหนจะเรียน ไหนจะรับงานเกือบทุกวัน แล้วยังมาแข่งขันอีก ร่างกายมันฟ้องว่าถึงเวลาพักแล้ว ยังไง เอฟ ซี ก็ยังเหนียวแน่นเหมือนเดิมนะคะ ต้นข้าวครับ อย่าเสียใจนะ หนูเหนื่อยมามากแล้ว มีงานออกเกือบทุกวัน ไม่เป็นไรหรอกครับ หนูเป็นคนดังอยู่แล้ว รักษาเสียง รักษาเนื้อ รักษาตัว ดูแลผู้มีพระคุณทุกคนให้ดีที่สุด ลุงก็น้ำตาไหลนะ เสียดายมาก แต่ก็ต้องยอมรับความเป็นจริง ลุงเปิดดูทุกวันเลย วันนี้ก็เสียใจ ลุงคงไม่ติดช่อง สามสิบเอ็ด อีกแล้ว ลุงคงมีเวลาไปทำอย่างอื่น ไปคุยกับเพื่อนๆได้แล้ว ทุกวันนี้อยู่ อยู่ตอนเย็นอยู่หน้าทีวี เพราะต้นข้าวจริงๆ และดูหนังเรื่อง พ่อจ๋าแม่จ๋าอยู่ไหน ขอให้โชคดีนะครับ เจ้าคนนายคน อีกคอมเมนต์หนึ่งบอกว่า ครูสลาตัดสินใจได้ดีมากครับ แชมป์ลืมเนื้อเพลงก็คือจบข่าวเลยครับ ส่วนพี่ชมพู่ยังให้คะแนนต้นข้าวชนะอยู่แบบลำเอียง ต้องแก้ไขแล้วแบบนี้ ชื่นชมคณะกรรมการนะ ตัดสินถูกต้องแล้วค่ะ จากนี้ไปน้องต้นข้าวก็ไม่ขาดงานอย่างแน่นอน สู้ๆจ้า เอฟ ซี เยอะรอฟังผลงานน้องอยู่